Good morning everyone. Today I have a vocabulary for everyone to learn. Are you ready? Let's begin today's lesson. Go!
เด็กๆ คะ เดี๋ยวเรามาออกเสียงตามคุณครูกันนะคะ ฝึกอ่าน A ถึง Z A A B B C C D D E E F F G G H H I I J J K K L L M M N N O O P P Q Q R R S S T T U U V V W W X X Y Y Z Z คำศัพท์ที่ขึ้นด้วยตัว F ออกเสียงตามคุณครูนะคะ F F fan fan พัดลม F A N fan fan พัดลม Fish fish ปลา F I S H fish fish ปลา Frog frog กบ F R O G frog frog กบ Flower flower ดอกไม้ F L O W E R flower ดอกไม้ Fruit fruit ผลไม้ F R U I T fruit ผลไม้ เด็กๆเก่งทุกคนเลยนะคะ ค่ะเด็กๆคะเดี๋ยววันนี้นะคะเรามาสร้างสรรค์ผลงานจากตัว F ที่เราเขียนไปค่ะเด็กๆคะเดี๋ยววันนี้นะคะเรามาสร้างสรรค์ผลงานนะคะจากตัว F ที่เราเรียนกันไปเมื่อสักครู่นี้นะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มเขียนตัว F กันก่อนค่ะลากลงเลี้ยวแบบนี้นะคะอันนี้คือตัว F เดี๋ยวเรามาเขียนอีกตัวหนึ่งนะคะเพื่อที่จะวาดรูปค่ะแปลงร่างตัว F กันเดี๋ยวครูเปิ้ลขออนุญาตใช้เป็นสีแดงนะคะเพื่อให้เด็กๆเห็นว่าตัว F อยู่ตรงไหนนะคะเด็กๆสามารถใช้ดินสอวาดได้เลยนะคะเราเขียนตัว F อีกตัวหนึ่งเนาะอ่าเดี๋ยวเรามาวาดกันค่ะอันนี้คือตัว F วันนี้นะคะเราจะแปลงร่างตัว F ให้เป็น fish ปลา fish ปลาเราเรียนคำศัพท์ไปแล้วเนาะ fish ปลามีตัว F ขึ้นต้นนะคะมาค่ะเรามาวาดสร้างสรรค์กันเลยเด็กๆสามารถวาดรูปปลาได้หลายๆแบบเลยนะคะเรียบร้อยค่ะ fish ปลานะคะ F I S H fish fish ปลานะคะ เดี๋ยวเรามาลงสีระบายสีกันเลยนะคะ ระบายให้สวยงามนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการสร้างสรรค์ผลงานจากตัว F ให้กลายเป็น fish ปลา fish ปลานะคะ เด็กๆสามารถวาดรูปปลาให้หลายๆแบบได้นะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ส่งผลงานตัวเองนะคะว่าวาดเป็น fish ปลาแบบไหนมาให้คุณครูและเพื่อนๆได้ชมกันในห้องเรียนด้วยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เรียนภาษาอังกฤษวันนี้สนุกไหมคะ เย้เด็กๆเก่งทุกคนเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะครูเปิ้ลก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ Goodbye ค่ะ Have a good day. Bye bye.